รับซ่อมซัมซุงทุกรุ่นทุกอาการเสียนะครับสำหรับเคสนี้จะเป็นซัมซุง Z Flip 6ลูกค้าส่งมาซ่อมจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ร้านช่างเอกก็อยู่เชียงใหม่เหมือนกันนะครับตัวเมืองอยู่ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตข้างสนามบินเชียงใหม่สำหรับลูกค้าต่างอำเภอหรือว่าต่างจังหวัดสามารถส่งพัสดุส่งเคอรี่ส่งไปรษณีย์หรือว่าส่งแฟกซ์มาซ่อมได้นะครับการส่งพัสดุในประเทศไทยต้องห่อหนาๆและห่อหลายชั้นแบบขนส่งบ้านเราไม่รู้เตะหรือว่าโยนกล่องยับเยินตลอดสำหรับซัมซุง
อยู่ใน ใหม่ สี่ นี้
Z Flip 6เครื่องนี้ลูกค้าได้แจ้งมาว่ามีอาการพับติดบ้างไม่ติดบ้างบางครั้งเล่นได้ปกติบางครั้งเล่นไม่ได้มีเสียงเฟซเสียงไลน์เสียงนาฬิกาปลุกดังคนโทรเข้าโทรออกก็ได้ยินเสียงนะครับแต่ภาพไม่แสดงผลบางเครื่องสัญญาณโทรศัพท์สวิงสัญญาณบลูทูธสัญญาณ Wi-Fi ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างบางเครื่องก็จะมีอาการสัญญาณบลูทูธอ่อนอาการที่พูดมาทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่จะเกิดจากแพตรงกลางจอเสียเป็นทั้งตระกูลจอพับทั้ง Z Fold และ Z Flip นะครับแบรนด์อื่นๆที่พับเปิดปิดแบบนี้ได้ก็เสียเหมือนกันนะครับสาเหตุเสื่อมจากอายุการใช้งานโทรศัพท์มือถือจอพับได้ดีไซน์ที่สวยเท่และเก๋สะดวกการใช้งานในหลายๆด้านก็จริงแต่อายุการใช้งานไม่ทนเลยนะครับบริษัทซัมซุงประกันตัวเครื่องให้1ปีถ้าใช้ไม่ถึง1ปีมีปัญหาสามารถเคลมฟรีได้ถ้าใครใช้เกิน1ปีโทรศัพท์มีปัญหาไม่รู้จะไปซ่อมที่ไหนมาซ่อมที่ช่างเอกได้นะครับในคลิปที่ลูกค้าเห็นนี่คือหน้าตาแพจอที่เสียเชื่อไหมครับว่าแพจอโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่บางมากบางกว่ากระดาษ
ไก่
A4 เทคโนโลยีและนวัตกรรมทำให้เราสะดวกสบายแต่ก็ทำให้เราเสียตังค์ง่ายเหมือนกันซ่อมเสร็จก็ประกอบให้เนียนกริบสวยใสเหมือนได้เครื่องใหม่ในรูปที่เห็นนี่คือหน้าตาแพจอถ่ายมาให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างติดต่องานซ่อมช่างเอกได้ช่องทางตามนี้